DeeDenmark
แช่แล้วซาวแล้วพร้อมนึ่งแล้วจ้าข้าวเหนียวของเรา เดี๋ยวจะมากินกับอะไรก็เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ เดี๋ยวมาทำหมูหวานกันนะคะ ขั้นตอนแรกหั่นหมูเป็นชิ้นบางๆ โอเค หั่นไปเรื่อยๆค่ะ หั่นจนหมดจ้า เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนการหมักหมูกันนะคะ เตรียม สามกษัตริย์นะคะ มีพริกไทย มีรากผักชี มี พริกไทยดำอ๋อสี่กษัตริย์ มีเม็ด <laughs> ผักชีด้วยป่นให้มันละเอียดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำซอสกันนะคะ โอเคล่ะ น้ำซอสเราก็จะใส่น้ำตาลไปก่อน ครึ่งทัพพีเนี้ยค่ะ แล้วก็ เราไม่มีน้ำตาลมะพร้าว แต่เรามีน้ำตาลในน้ำตาลน้ำผึ้งอะค่ะ
น้ำตาลน้ำผึ้ง
น้ำตาลน้ำผึ้งให้ความหอมนิดนึงเอานิดนึงนิดนึง ใส่ไปนิดนึงจ้า แล้วก็ ซอสฝาเขียวจ้า เดี๋ยวใส่ไปแบบพวกซอสพวกน้ำกับน้ำตาล เดี๋ยวจะใส่เท่าไปเท่าๆกันก่อนนะคะ ใส่ปริมาณเท่าๆกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมดูว่าถ้าไม่เข้มข้นยังไง เดี๋ยวเติมเพิ่มทีหลังได้นะคะ เดี๋ยวใส่ไปเท่าๆกันก่อน อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ เฮ้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ใส่เกลือ เกลือไปครึ่งช้อนโต๊ะก็พอ อันนี้เกลือนะคะบังมือใช่ไหมเป็นครึ่งช้อนโต๊ะครับผม ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย ผงปรุงรสก็ไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ โอเค ก็ใส่น้ำร้อนให้น้ำตาลละลายไปนิดนึง เดี๋ยวคนให้เข้ากันก่อนนะครับ เสียงข้าวเหนียวชู่ชู่ข้าวเหนียวเสร็จก่อนอยู่แล้ว <laughs> โอเค คนไปให้ละลายครับผม เดี๋ยวเพิ่มสีสันด้วย ซีอิ๊วดำนิดนึง ประมาณ1ช้อนชาค่ะ
Sidste to sæsoner har han lagt yderligere på sit niveau. Han ved også, hvad skal tredje streg.
อันนี้หมู กี่โลวะแม่ลืม
Og så er det faktisk Bilbao der, der også.
โลกับอีก1 ขีด เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำซอสเราเข้มข้นพอไหมนะคะ ชิมได้นิดหน่อย ชิมนิดหน่อย ยังไม่เค็มจ้า ใส่เกลือลงไปอีกครึ่งช้อนชาครับผม
ช้อนโต๊ะ
เออ ครึ่งช้อนโต๊ะ นั่นเดี๋ยว อ๋อ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง ใส่น้ำปลาไป1ช้อนโต๊ะครับ
ถ้าเป็นลูกชายแม่ก็จะใส่ซอสศรีราชา
<laughs> เปล่าเควินใส่ทุกซอสที่เรามีอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาก็ ถ้าใครไม่ชอบน้ำปลาไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่นี่ใส่ไปนิดนึง เดี๋ยวพอหมักเข้าเนื้อเขาก็ไม่ได้กลิ่นน้ำปลาแล้วล่ะค่ะ
Og det var jo et lige så godt bud på at vinde, som Lafay kom med Brian med
อ่ะได้ละ โอเค เดี๋ยวไปหมักเนื้อกันครับผม มา เอามาใส่สามกษัตริย์ไปนะจ๊ะโอ้ยใส่หอดใบมีดบานเนี่ยคือสิแสบเนาะ <laughs> โอเค หอมมากอะ
Utroligt, hvad du lige har gjort. Er det
หอมกระเทียมหอมพริกไทยหอมเครื่องเทศ เสียดายเครื่องเทศ
At da jeg stak afsted, gav jeg bare alt, hvad jeg havde. Jeg så 400 meter mærket, og jeg gav bare alt, hvad jeg havde. Jeg var meget frustreret efter etappen i går. Men at vinde den anden etape her, det er helt utroligt.
โอเค เดี๋ยวหมักเครื่องเทศไปก่อนจ้า ซอสนะจ๊ะ เติมหน่อยกัน มันต้องคั้น คั้น คั้น คั้นจนเข้าน้ำเข้าเนื้อหมดละค่ะ ใช่ค่ะทุกคนเขาจะเข้าไปในเนื้อนั่นนะคะ ซอสหมดแล้ว มาเรียงข้าวเตาอบกันนะคะทุกคน มาเหียดีเทละ เอาละค่ะทุกคนถึงขั้นตอนเอาออกมาทอดแล้วนะจ๊ะ ตักจะตัก โอ้ยผู้ใดสิล่างทอดนอนนี่นอ <laughs> เอาขึ้นลาวขึ้นลาวมามามาทอดถาดแรกก่อนเนื้อ1 กิโลนี้ใส่2ถาดนะคะ มาจ้ะมาจ้ะโอเคพอไหลลาพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะไปทอดนะจ๊ะ คนข้าวเหนียวจ้าคนข้าวเหนียว เอาโบมไหมไม่รู้ รู้จักโบมไหมคะ <laughs> ทุกคนทูๆจังซี่นะจ๊ะพี่น้อง หมูหวานหมูหวาน นะคะ
สีขาวๆรูปขิงปลาคืออะไร
ชีส
ถ้ามามีลองกินดูสิ
ข้างหลังเควิน
เต็ม10ให้กี่ดาว5 ดาวเองเต็ม10นะ เต็ม10ให้10 ดาวเลย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ